สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอามาฝากอยู่ สองแบบค่ะ แบบหวยใบเขียวสองตัวบนล่างตรงๆเนาะค่ะ แล้วก็สิมีของแอดกัน แอดกันงวดที่แล้วเนี่ยเขาสามตัวตรงนะคะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้นำมาฝากเนาะค่ะ งวดนี้ไปเพิ่นลงให้แล้วก็เลยเอานำมาฝากค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วนะสามตัวตรงๆเลยนะพี่น้องเด้อบ่ได้โตดเลยนะ แม่นอีหลีสำหรับแอดกันเนาะค่ะ แล้วก็ของ หวยใบเขียว สองตัวบนตรงๆเพิ่นให้มาสี่หาง สี่หางแล้วก็ คลิปนี้มาฝากสองแอดค่ะสองแบบสองสไตล์เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขไปวิเคราะห์ตัวเลขกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีจ้ามาจ้ามาเบิ่งตัวเลขกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้งวดวันที่1เดือนโอ้โมเมนค่ะโมเมนค่ะว่าผิดขอโทษขออภัยค่ะ วันที่16เดือนตุลาปี63ค่ะสำหรับ2ตัวบนตรงๆของเฮาในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ สองตัวบนตรงๆเพิ่นให้มา4ตัวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าติดตามน่าสนใจอยู่ค่ะพี่น้องเลขที่เพิ่นให้มาก็สิมี46 47 63และก็65ค่ะพี่น้องค่ะ4ตัวเองเลขบ่หลายตัวค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า งวดที่แล้วค่ะที่ผ่านมา เอามาให้เบิ่งค่ะเอามาให้วิเคราะห์กันค่ะพี่น้อง เขาทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อจ้า เขาเพิ่นให้57กับ59เขา59ล่างให้37กับ39กับเขา93ล่างเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ผลงาน ของเพิ่นน่าติดตามน่าสนใจอยู่เด้อค่ะ เอาไป ไว้ทับวิเคราะห์วินิจพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีของ แอดกันมาฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ ของแอดกันงวดประจำวันที่16เดือนตุลาปี63เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ แอดกัน3ตัวตรงๆนะคะงวดวันที่16นะเพิ่นให้มา514ตัวเดียวโดดๆเลยค่ะพี่น้อง นำมาแบ่งปันเพื่อผู้ใดบ่ทันเห็น ผู้ใดบ่ทันได้เจอเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วนี่สามตัวตรงๆ เลยเด้อค่ะ ข้อยก็แคปไว้อยู่ แต่ว่าข้อยบ่ได้เอามาให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง งวดนี้มันเข้าค่ะ งวดก่อนมันเข้า งวดนี้ก็เลยเอามาฝากค่ะ เอามาให้พี่น้องนำเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ 893 ตรงๆ ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับแอดกันนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณแอดกัน เจ้าของข้อมูล เจ้าของหวยใบเขียวสองตัวบนค่ะ ขอขอบพระคุณนำเด้อค่ะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะเด้อ รวยรวยรวยทุกคนเด้อค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้รวย ขอให้รวย